ตอนนี้เราก็กำลังเริ่มแพ็คของนะคะ เดี๋ยวเราจะไปแจกเด็กๆกันนะคะ ในโรงเรียนบ้านโคกกุงนะคะ มีเด็กนักเรียน อ่ารวมกับคุณครูประมาณ สี่สิบ กว่าท่านนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังแพ็คกับคุณยายนะคะ แล้ววันนี้เรามาอยู่บ้านโคกกุงอ้วนอยู่บ้านนะคะ แม่แม่จ๋าหมอกเต็มคาราเบลเลยนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณแม่ เอฟ ซี นะคะ บ้านพังน้องแบมนะคะ หรือบ้านฟ้าประกายมุกนะคะ ขอบพระคุณคุณแม่ทุกทุกท่านนะคะ ที่ได้ร่วมแบ่งปันสุขให้กับเด็กๆนะคะ แม่แม่จ๋าอันนี้ก็จะเป็นเด็กนักเรียนนะคะ โรงเรียนบ้านโคกกุงนะคะ แม่แม่จ๋ามีเด็กและคุณครูรวมกันประมาณ สี่สิบ กว่าท่านนะคะ ตอนนี้น้องควานก็กำลังเริ่มแจกขนมนะคะ ในห่อขนมก็จะมีขนมเยอะแยะเลยนะคะ แม่แม่จ๋าก็ขอให้คุณแม่ทุกๆท่านนะคะ จงพบเจอแต่ความสุขความเจริญนะคะ เดินทางไปไหนก็ให้คลาดแคล้วปลอดภัยนะคะ บารมีช้างนะคะ บารมีพังน้องแบมนะคะ ปกปักรักษาคุ้มครองคุณแม่นะคะ กิจการการงานนะคะ อันใดที่คุณแม่ทำอยู่นะคะ ก็ขอให้ท่านเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ก้าวต่อไปอย่างมั่งคั่งนะคะ แม่แม่จ๋ามาชมบรรยากาศการแจกขนมเด็กๆกันเลยนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามช่องพังน้องแบมด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ